ก่อนหน้านี้ทางเจดา เสื้อแดงอ่ะพูดง่ายๆดีกว่า
โอ้โดนด่ากลางห้าง
เออโดนด่าเป็น
ครับ
อดีตครูนานาชาตินะครับไปว่าเลยว่า ว่าในหลวงทำไม หมิ่นสถาบันทำไม แต่หลังจากนั้นเนี่ยมีการต่อว่ากันค่อนข้างรุนแรงในห้างสยามพารากอนนะครับหลังจากนั้นปุ๊บปรากฏว่าเจดาไปแจ้งความ
ครับ
แล้ววันที่มีการมาชุมนุมกันเนี่ยส่วนหนึ่งมาให้กำลังใจเจดาอีกส่วนหนึ่งมาให้กำลังใจอดีตครูสาวนะปรากฏว่าเสื้อแดงกับเสื้อเหลืองตีชนกันนะฮะพอเสร็จแล้วเนี่ยครูสาวเนี่ยไม่ได้ไปที่นั่นด้วยในการมอบตัวนะครับแต่ว่าครูสาวเนี่ยออกมาเปิดใจนะครับเป็นคลิปวิดีโอ
ครับ
YouTube ส่วนจะเป็นยังไงลองไปฟังเสียงครับ
ได้ยินว่าคุณดรุณีและพวก ชอบว่าในหลวงต่างๆนานา ถึงแม้จะไม่ได้ใช้คำพูดว่าโดยตรงเหมือนใครก็ตาม แต่คนที่มีการศึกษาฟังก็รู้ว่าหมายถึงใคร เมื่อหนูได้เจอคุณดรุณีที่ห้างแห่งหนึ่ง หนูเกิดอารมณ์ หนูเลยเดินเข้าไปถามเธอว่าว่าในหลวงทำไม หนูไม่เคยคิดว่าเหตุการณ์ที่หนูทำวันนั้น จะกลายเป็นเรื่องใหญ่โตจนถึงทุกวันนี้ สิ่งที่หนูกลัวมากที่สุดคือ แม่น้องของหนูจะเดือดร้อน แล้วก็หนูก็อยากจะฝากขอบคุณคนไทยทุกคนที่ให้กำลังใจ คอยให้ความช่วยเหลือ หนูขอขอบคุณด้วยความจริงใจ แต่หนูอยากจะบอกเลยว่าหนูไม่เคยกลัวในสิ่งที่หนูทำ
สรุปแล้วพูดง่ายๆก็คือว่าไม่ได้ตั้งใจว่าให้เกิดเหตุการณ์ในการทะเลาะกันเกิดขึ้นนะครับระหว่างเสื้อแดงกับเสื้อเหลืองนะครับแต่ว่าบอกว่าอีกสักประมาณสองเดือนละกันตัวเองเนี่ยจะเข้ามามอบตัวนะครับแล้วก็พยายามที่จะเคลียร์เรื่องนี้ให้เต็มที่นะครับก็ไม่อยากให้เป็นเรื่องคาราคาซังเป็นการทะเลาะกันนะครับของกลุ่มชาวไทยด้วยกันเองนะครับ
ครับ ครับ ครับ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับส่วนทางพรรคประชาธิปัตย์คุณมัลลิกาเองก็ใช้โซเชียลมีเดียเหมือนกันคุณ Napat
ครับ
ในการที่จะใช้ในการสื่อสารนะครับแล้วตอบโต้ทางด้านการเมืองโดยเฉพาะประเด็นของทางคุณทักษิณชินวัตรที่ไปหลบหนีอยู่ในต่างประเทศบอกว่ามีหมายจับพร้อมเรียบร้อยแล้วแต่ว่าตอนนี้ใช้ช่องทางใหม่ก็คือใช้ช่องทางของโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับในการรวบรวมข้อมูลว่าคุณทักษิณอยู่ที่ไหนตามล่าตัวเหมือนผู้ต้องหาเนี่ยที่ไปหลบหนีอยู่ในต่างประเทศไม่ยอมเข้ามามอบตัวสักทีตอนนี้นะครับมีการให้ข้อมูลไปเยอะในหลายพื้นที่ด้วยกันแล้วก็มีรายงานข่าวของสื่อสารมวลชนของฮ่องกงด้วยก็คือสำนักข่าว Apple Daily ในการนำเสนอความเคลื่อนไหวล่าสุดของพันตำรวจโททักษิณนะครับตั้งแต่วันที่ สี่ถึงเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาซึ่งเบาะแสทั้งหมดจะส่งไปยังสำนักนายกรัฐมนตรีให้ดำเนินการจับกุมตามหน้าที่นะครับโดยส่งถึงนี่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นคุณภัทร
ครับ
ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงนายกรัฐมนตรีนะครับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรคุณสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลรัฐมนตรีต่างประเทศแล้วก็ทางคุณประชาพรหมนอกรัฐมนตรียุติธรรมพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วนะครับผู้บัญชาการตำรวจและนายธาริศเพ็งดิตอธิบดี ดี เอส ไอ นะครับพร้อมกับแนบลิงก์คลิปรายงานของสื่อฮ่องกงด้วย จะจับไหมอะแต่ละคน
เออแต่ละคนรู้สึกว่า <laughs> ก็จะไปโผล่ในคลิปทั้งนั้นนะ
เออนะฮะ
<laughs>
ก็เป็นเป็นเรื่องราวของการใช้โซเชียลมีเดียทั้งเรื่องของการเมืองนะครับแล้วก็เรื่องส่วนตัวด้วยแหละมีหลายเรื่องที่ตอนนี้นำมาใช้รวมกันทั้งหมดนะครับ
ครับ ครับอ่าคุณผู้ชมไปติดตามอีกเทคโนโลยีหนึ่งของ
นี่
Facebook อย่างที่คุณ Piyalak ว่าไปก็คือว่าเดี๋ยวนี้ก่อนแรกเขามีแค่ปุ่มไลค์
อืม ครับ
ตอนหลังเดี๋ยวนี้เขามีปุ่ม Want อีกอันหนึ่งปุ่ม Collect ทีนี้มีประโยชน์ยังไงสำหรับผู้ทำธุรกิจใน Facebook
ครับ
คือแรกๆเนี่ยคนมากดไลค์ก็คือว่าชื่นชอบทีนี้เขาไม่สามารถจะแยกได้
อืมอืมอืม
ว่าคนไหนชอบคนไหนอยากได้สินค้า
ก่อนหน้า คือก่อนหน้านี้มีปัญหาไง
ครับ
พอไปกดไลค์ปุ๊บเออบางทีมันดึงหน้าเพจเข้าไปเลยแต่ว่าตอนนี้ทาง Facebook เองเนี่ยเขาทำการแยกให้ชัดเจนเลย
ครับ
ใช่ไหมฮะอย่างปุ่ม Want เนี่ยมันทำงานยังไงบ้างคุณ
ใช่
Napat
ปุ่ม Want ก็คือว่าสำหรับใครที่ทำธุรกิจผ่านทาง Facebook เอาสินค้าไปโพสต์ไว้ก็จะมีปุ่ม
ครับ
Want นี้หมายความว่าแหมมันอยากได้อะมันต้องการส่วนอีกหนึ่งอันคือปุ่ม
เออเออ ฮะ
collect collect หมายความว่ายังไงต้องการจะซื้อสินค้านั้นทีนี้พอใครไปกด Want ก็จะมีการแชร์หน้าลิงก์นี้มาสู่หน้า หน้า wall ของคนนั้นสามารถเป็นการโปรโมทสินค้าอีกทางหนึ่งเขาบอกว่าเป็นช่องทางที่ทาง
อืม
Facebook เนี่ยจะสามารถทำธุรกิจแล้วก็เพิ่ม กำไรในการทำธุรกิจช่องทางนี้ได้มากขึ้นด้วย
เขาเรียกว่าฟีเจอร์นะครับ Facebook Collection อย่างที่บอกไปถ้ากดไลค์ก็หมายถึงว่าชอบเฉยๆอาจจะไม่ลิงก์หน้าไปไม่ทำให้เรารำคาญพอปุ่ม
ครับ
Want ปุ๊บต้องการสินค้านั้นนี่เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมีโฆษณาอะไรก็จะจัดเต็มเข้าไปในหน้าไทม์ไลน์ของคุณแต่ว่าถ้าเป็นปุ่ม
<laughs> ครับ
Collect ปุ๊บ มันหมายความว่าคุณมีแล้ว นี่อยากจะโชว์ให้คนอื่นได้ดูนี่สามปุ่มใหม่นะครับซึ่งทาง
ครับ
Facebook เนี่ยเตรียมที่จะเปิดดำเนินการเร็วๆนี้แล้วก็มีการร่วมมือกับผู้ค้าปลีกเจ็ดบริษัททดสอบในการใช้งานฟีเจอร์นะครับ Facebook Collection นะฮะและแน่นอนมันเป็นฐานรายได้ใหม่สำคัญของ Facebook คุณภัทร
ครับ
เพราะว่าตอนนี้ Facebook มีปัญหาเรื่องของการโฆษณาที่ไม่สามารถ รวบรวมเข้ามาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นหนทางใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นอาจจะขึ้นได้สำหรับ Facebook
อ๋อ ก็ต้องคอยดูกัน
นี่เออ
ครับอ้าวคุณผู้ชมวันนี้นายแอบกดไลค์ของเราตอนนี้ต้องบอกว่าระหว่างแท็บเล็ตกับโน้ตบุ๊ก
อืม
มันสูสีกันมากเพราะว่าแท็บเล็ตก็มีการพัฒนาฟีเจอร์อื่นๆมากมายขึ้นมาแทบจะเคียงกับโน้ตบุ๊กทีนี้เลือกไม่ถูกจะซื้ออะไรดี
ครับ ไม่รู้จะยังไงเนาะ
ระหว่างแท็บเล็ตกับโน้ตบุ๊กไปไปดูเลยครับว่านายแอบกดไลค์เขามีคำแนะนำยังไงบ้าง
อืม
สวัสดีครับคุณผู้ชม ช่วงเนี้ยนายแอบหันซ้ายหันขวา หันหน้าไปทางไหนก็เจอเจอแต่คนหยิบ iPad iPhone หรือไม่ก็แท็บเล็ตขึ้นมาทำโน่นทำนี่ บ้างก็จิ้ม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 พิมพ์อะไรบางอย่างบนหน้าจอ หรือไม่ก็ใช้ stylus เขียนข้อความอย่างเมามันกันเลยทีเดียว หรืออย่างน้อยที่สุดก็หยิบมันขึ้นมาดูเฟซ เล่นไลน์แชท WhatsApp ท่องเว็บ หรือดูหนัง อันเนี้ยเห็นได้ชัดโดยเฉพาะในขบวนรถไฟฟ้าหรือที่สาธารณะ แต่กลับน้อยครั้งมากทีเดียวที่เห็นคนควักโน้ตบุ๊กขึ้นมาเหมือนแต่ก่อน จนเกิดคำถามกับตัวเองว่า เอ๊ะ หรือถึงเวลาแล้วที่เราควรจะเลิกใช้โน้ตบุ๊กแล้วไปซื้อแท็บเล็ตมาใช้แทนดีกว่า ซึ่งเป็นคำถามที่ถูกถามเป็นประจำ คำตอบน่ะเหรอ ยืนอยู่บนหลักการและเหตุผลก็คือ คุณน่ะอาจจะสามารถใช้ชีวิตอยู่กับแท็บเล็ตเพียงอย่างเดียวได้ ถ้าความจำเป็นในการใช้งานของคุณคือเอาไว้ดูหนังฟังเพลงเล่นเกม แล้วก็เช็คอิน เฟซบุ๊ก ตลอดจนโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ ความจริงแล้วแท็บเล็ตมีความสามารถเก่งกาจไม่แพ้โน้ตบุ๊กหรอกนะ หรือบางทีอาจจะเก่งกว่าซะด้วยซ้ำ ไหนยังสะดวกพกพาได้อีกด้วย แต่ถ้าคุณจำเป็นต้องสร้างเอกสารยาวเหยียดเยอะๆ หรือทำงานซีเรียส ตลอดจนการสืบค้นข้อมูลและเขียนงานต่างๆ สร้างงานนำเสนอ ซึ่งอาจต้องการความคล่องตัวในการทำงาน หากความต้องการใช้งานของคุณน่ะเป็นแบบนี้ อุปกรณ์ที่เหมาะกับคุณก็คือโน้ตบุ๊ก ซึ่งตอนนี้นะจะว่าไปแล้วแอปบนแท็บเล็ตหลายๆตัวก็ไม่ได้ตอบโจทย์การใช้งานได้อย่างสมบูรณ์เท่ากับโปรแกรมบนโน้ตบุ๊กสักทีเดียว แต่ถ้าจะสรุปให้ฟังที่สุดนะแท็บเล็ตเหมาะกับการบันเทิงมากกว่าการใช้งานอย่างจริงจัง แม้มันจะทำได้ก็ตาม ในขณะที่โน้ตบุ๊กก็ตอบโจทย์ได้ทั้งด้านบันเทิงและก็ทำงานด้วย อีกกระแสที่น่าจับตาดูก็คือเจ้าอัลตร้าบุ๊กซึ่งบางเบากว่าโน้ตบุ๊กไหนจะทำงานได้ใกล้เคียงโน้ตบุ๊กโดยจะเริ่มเข้ามาครองตลาดมากขึ้น จากหลายๆแบรนด์ที่พยายามกดราคาอัลตร้าบุ๊กให้ถูกลงต่ำกว่า สามหมื่น บาท แต่บางแบรนด์เองก็ยังคงรุ่นราคาแพงบางเบาสุดยอดไว้อยู่ แต่เทรนด์ใหม่ที่จะเข้ามาแรงไม่แพ้อัลตร้าบุ๊กก็คือ Sleekbook หรือโน้ตบุ๊กที่เน้นความบางเบาคล้ายๆอัลตร้าบุ๊กนั่นแหละครับ แต่จะใช้วัสดุที่ราคาประหยัดและสเปคที่ไม่ได้สูงมาก เน้นแค่ฟังก์ชันพื้นฐานเพื่อที่ราคาจะได้ถูกที่สุด โดยราคาจะเริ่มต้นที่หมื่นต้นๆเท่านั้น เหมาะสำหรับผู้ที่อยากได้โน้ตบุ๊กบางเบาในราคาประหยัด และในสิ้นปีนี้ความจุของฮาร์ดดิสก์โน้ตบุ๊กคงจะอยู่ที่หนึ่งเทราไบต์เป็นมาตรฐานของหลายๆแบรนด์แล้วนะครับ ด้วยราคาฮาร์ดดิสก์ที่ถูกลงจากการคลี่คลายของปัญหาน้ำท่วมโรงงานผลิตในบ้านเรา และเร็วๆนี้ Microsoft เขาก็เตรียมเปิดตัว Windows แปด วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้แล้วทำให้สิ้นปีเราก็จะได้เห็นโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆ ที่มาพร้อมกับ Windows แปด อีกเพียบเลย คราวนี้ก็อยู่ที่แต่ละท่านแล้วแหละครับ ว่าต้องการใช้อะไร ลองสำรวจความต้องการของตนเองดูก่อนนะ เช่นต้องการพกพาไปไหนมาไหนบ่อยๆหรือเปล่า ใช้เวลานอกสถานที่นานแค่ไหน ต้องการใช้งานโปรแกรมประเภทใด ซึ่งทั้งเน็ตบุ๊กและแท็บเล็ตต่างก็มีทั้งข้อดีข้อด้อยในตัวมันเอง สุดแล้วแต่ว่าต้องการอะไร ตัดสินใจให้ดีนะครับคุณผู้ช ม
ครับคุณผู้ชมก็ตัดสินใจดูเอาว่าจะเลือกใช้แบบ